คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อวิเคราะห์แนวทางตัวเลขเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันอีกแล้วนะครับแอดมารายงานตัวอีกแล้วนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับอย่างที่ หลายท่านนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กับแอดนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางแอดนะครับแอดอย่าหายไปไหนอีกนะครับ ก็พูดยากทุกท่านนะครับเพราะว่าแอด <laughs> กลับมา ใช้ชีวิต นะครับเหมือนกับทุกท่านเลยนะครับ ก็คือเป็นเวลาปกตินะครับแต่ก่อนแอดเลยลงให้ทุกวันนะครับเพราะว่า ทำงานเป็น มนุษย์กะนะครับเข้ากะเข้า เวรเนาะก็มีเวลาลงให้นะครับ พอกลับมาใช้ชีวิตกลางวันก็ วุ่นวายเหมือนกันกับทุกท่านเลยนะครับไม่ต่างกัน ไม่เป็นไรทุกท่านมาแล้วก็มาดูแนวทางกันนะครับ ดูบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนอกเหนือจากนี้เราก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเก็งกันเอาเนาะ ก็จะได้ ประกอบการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลามีแอปมีเวลาก็จะมาลงให้แบบนี้แหละทุกท่านช่องก็ยังอยู่งั้นแหละนะครับไม่ได้ปิดไปไหนนะทุกท่าน นะครับก็ แวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับถึงว่าหรือว่าทุกท่านจะมีแนวทางจากที่อื่นก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับมาแล้วก็ไปดูกันต่อเลยนะครับ งวดนี้นะครับก็จะเป็นงวดตรงกับงวดวันที่31กรกฎาคมนะครับ2566นั่นเองนะครับ งวดที่แล้วก็ สมหวังแล้วก็ผิดหวังกันไป พอสมควรนะก็ไม่เป็นไรก็มาหาแนวทางกับแอดกันเพิ่มเติมนะครับเริ่มที่เจ้าแรกก่อนนะครับเป็นของแอดใบฟ้านั่นเองนะครับงวดที่แล้วก็ มีวงที่62นั่นหมายความว่าก็เข้าล่างนะครับล่างออก62นะครับบน530นั่นเอง ส่วนงวดใหม่เป็นอย่างไรนะครับใบขวาเลยทุกท่านมองเห็นไหมครับ ตัวมันเล็กได้ขยายให้ดูนะครับ หรือว่าแคปภาพนี้ก็ไปขยายดูได้นะครับ งวดใหม่นะครับใบขวาก็จะมีในกรอบสี่เหลี่ยมจะมี325 326 327 735นะครับ ส่วนนอกกรอบสี่เหลี่ยมก็จะมี ชุด2ตัว25 26 27 35 36แล้วก็37นั่นเองนะครับงวดใหม่31กรกฎาคมนะครับ66นะครับ31กคกับแอดใบฟ้านะครับ ต่อกันที่แนวทางของ เลขวิ่งสายทหารนะครับเลขวิ่งสายทหารงวดนี้นะครับตามภาพเลยนะครับ ก็จะให้มาเป็นเด่น3นะครับ31ทับ7นะครับงวดใหม่ ให้มาเป็นเด่น3นะครับเด่น3ตัวเดียวนะครับไม่รู้ว่าบนหรือล่างก็ลองไป วิเคราะห์เก็งกันดูนะทุกท่าน แล้วก็ตามมาด้วยแนวทางของแอดพฤหัสนะครับแอดพฤหัสงวดที่แล้วก็ มี30นะครับเท่าที่แอดดูนะครับมองเห็นนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับทุกท่านประมาณนี้ แอดพฤหัสนะครับงวดที่แล้วออก530 3ตัวชุดบนนะครับก็มี30อยู่หลายชุดเลยนะครับก็เข้า2ตัวนะครับ5ไม่มี ส่วนงวดใหม่ ก็ข้างล่างนี้นะครับก็จะให้มาเป็น2แถวนะครับแถวละ4ชุดนะครับ1 2 4 1 2 5 1 3 4 1 3 5อีกแถวก็จะเป็น3 2 4 3 2 5 3 3 4 3 3 5นะครับ เน้นที่ตัวหน้าเด่น1กับเด่น3นั่นเองนะครับลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับตัวที่2กับตัวที่3ก็จะเหมือนกันนะครับ แอดพฤหัสนะครับ ชื่อนี้ที่คุ้นเคยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับกับแนวทาง เลขนิตยสารนะครับปักหลัก10ล่างโดยแอดมุกมุกดานะมาแบ่งปันวันนี้ให้เป็นเด่น3 4 9นะครับ แนวทางนิตยสารปักหลัก10ล่าง ท่านใดชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางเก็งกันดูนะครับทุกท่าน ลองดูนะครับชื่นชอบ กันหรือไม่อย่างไรก็โปรดใช้จักรยานในการถีบเด้อนะครับ สไตล์แอดก็พูดเหมือนเดิมนะครับ ตามมาด้วยแนวทางของควายนำโชคนะครับควายนำโชคงวดนี้ ตามภาพเลยมองเห็นไหมครับ ขยายให้ดูนะครับ ถ้าตัวเลขแอดก็จะขยายให้ดูนะครับ สูตรใหม่ 31/7/66 งวดใหม่นะครับ แนวทางเด่น2แนวทางเด่น2ตัวนะครับ4คู่75 79 85 89นะครับเด่น7เด่น8นะครับเด่นตัวหน้าหลัก10วิเคราะห์ตามกันดูนะครับทุกท่าน ชอบ ก็จัดขัดก็ผ่านเด้อเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับไปเทียบกับ เจ้าอื่นด้วยนะครับ ต่อกันที่แนวทางนะครับเด่นนิตยสารอีกเจ้าหนึ่งที่คุ้นเคยประชานิยมนะครับแนวทางเลขเด่นนิตยสาร2478นะครับงวดใหม่ขออภัยน่าจะเป็นงวดเก่านะทุกท่าน เพราะว่าเห็น16กรกฎาคมขอข้ามไปก่อนนะครับ มาดูที่แนวทางของเจ้านี้นะครับเป็นแนวทางของเลขราธานะครับหรือว่าชื่อ หวยราธานั่นเองนะครับเป็นแนวทางเลขทำมือนะครับลักษณะแบบนี้ ไม่ขวาเก่าซ้ายนะครับ16กรกฎาคมนะครับงวดที่แล้วออก530นะครับโฟกัสที่งวดที่ผ่านมา ก็จะมี เข้าเด่น5ก่อนอันดับแรกนะครับใบซ้ายมือสุดนะทุกท่าน16กรกฎาคม530ก็จะมี50นะครับแต่มาไม่ครบ ส่วน 62 นั้นมีนะครับเพราะว่ามี 26 ที่เป็นตัวกลับนะครับ ให้เด่น 2 แล้วก็ให้ 25 26 29 ก็เข้า 26 นั่นเองนะครับแนวทางเลข ทาราหรือว่าหวยราธานั่นเองนะครับ เลขราธาราธานะทุกท่านรอเรือนะครับ ส่วนงวดใหม่ใบขวา 11 กรกฎาคม 66 ให้มาเป็นเด่น 7 เด่น 4 นะครับ แนวทางก็จะให้มาเด่น 7 ก่อนเลยนะครับแนวทางเลข 3 ตัว 724 729 705 754 นะครับ แล้วก็เด่น 4 มี 41 42 49 430 ด้วยนะครับแนวทาง 3 ตัวให้มาชุดหนึ่งนะครับ เผื่อท่านใดสนใจหรือว่าตามหาอยู่แอดเจอมาก็ นำมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ลองนำไปวิเคราะห์กันดูนะทุกท่านนะครับ ทุกแนวทางเป็น เพียงการคาดเดานะครับจากอาจารย์ที่ทำสูตรนะทุกท่าน มาหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับแอดก็เป็นแนวทางนำมาเป็นให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ต่อกันที่แนวทางเลขทำมืออีกเจ้านะครับเป็นแนวทางปักหลักหน่วยบนตัวเดียวให้เป็นเด่น5แล้วก็จับเข้าประกบ2ตัว 9535 2575 1585 นะครับ ลองวิเคราะห์ดูเด้อแนวทาง ปักหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ วิเคราะห์กันดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้นะครับ ต่อเลยนะครับกับแนวทางแอดนันนะครับอาจารย์นันหลันลานะครับสไตล์แอดพูดก็จะประมาณนี้ดูชัดๆแอดขยายให้ดูจะได้โฟกัสแต่ละชุดกันก่อน ลากแอดนันหรือว่าอาจารย์นันหลันลานะครับดูที่แนวทางสูตรก่อนซ้ายมือให้เป็นเด่น1 2 3 4นะครับ อาจารย์ก็มีไฮไลท์สีออกมานะครับมี0มี6นะครับแถวซ้ายมือ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเด่น6ไฮไลท์ตัวที่เหลือที่ไม่ไฮไลท์ก็จะมี3มี7มี8มี1มี2มี7นะครับภาพรวมสรุปสูตร ก็คัดเด่นออกมาเป็นเด่น0กับเด่น6ต่อกันที่ขวามือจะเป็นแนวทางของชุดเด่น1 2 3 8ชุดชน0 6 7นะครับคัดเด่น06ออกมา เลื่อนลงไปดูข้างล่าง จะประกบเข้าแนวทางเลข2ตัวให้มีหลายชุดเลยนะครับดูที่แถวแรก1 0 2 0 3 0 7 0 8 0แถว2 1 6 2 6 3 6 7 6 8 6นะครับ แล้วก็อาจารย์มีทำสีเข้มสีแดงๆก็เป็นตัวเด่นเม็ดเดียว06 0066นั่นเองนะครับ ประมาณนี้แนวทางอาจารย์นันหลันล้านะครับแคปภาพ เอาไปดูเพิ่มเติมกันนะครับจะได้โฟกัสกันให้เห็นชัด มากยิ่งขึ้น ประมาณนี้นะครับ ต่อกันที่แนวทาง @jp นะครับหรือว่า อาจารย์ จิราธิพัฒน์เซียนอยู่ตึกนะครับ ถึงแอดจะไม่ได้พูดนานแอดก็จำชื่ออาจารย์แต่ละท่านได้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้ลงให้เป็นประจำ <laughs> นะครับก็นึกออกชื่อหมดนะครับว่าอาจารย์แต่ละท่านมีนามปากกาว่าอย่างไร แนวทางรัฐบาล 31-7-2023 งวดใหม่ล่างเด่น 73 74 93 94 @jp ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไปดูแนวทางเขียนด้วยลายมือนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะงวดที่แล้วออก 62 ขวามือนะครับสีแดงๆทำเครื่องหมายถูกกำกับ แนวทางถอดสูตรออกมาให้เห็นเด่นชัดนะครับ งวดใหม่ก็แนวทางจะประกบ2แถวแถวละ2ตัว7 9 3 4จะประกบเป็นเลขชุดโดยอาศัย แถวแรกนะครับ7กับ9เป็นเด่นตัวหน้าประกบเข้ากับ แถว2 3 4ก็จะได้7 3 7 4 9 3 9 4นั่นเองนะครับ แนวทางการทำสูตร @จิราธิพัฒน์ @jp นะครับ ประมาณนี้ทุกท่าน ก็ขอปิดแนวทางไว้ที่อาจารย์ท่านนี้เลยแล้วกันนะครับนานๆได้มาพบเจอกันก็ยังคิดถึงกันเหมือนเดิมเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมช่องคอมเมนต์กันได้เด้อนะครับแอดก็ยัง คิดถึงไม่ห่างหายไปไหนตราบใดที่ช่องยังอยู่นะครับ ก็ยอมรับว่าห่างหายไปนานจริงเพราะว่าติดภารกิจนะครับไม่เหมือนเดิมเพราะว่าแอดก็ใช้ชีวิตเหมือนกับทุกท่านทำงานประจำเหมือนกัน นะครับมีเวลาก็ต้องเป็นวันหยุดเท่านั้นนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ